สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport ปังปัง
ปอดปังปัง
นี่วันนี้นะคะต้องบอกว่าเรื่องราวน่าสนใจมากใกล้ตัวสุดๆ
ใช่ครับ
เป็นเรื่องการแต่งตัว
ถูกต้อง นั่นคือการแต่งตัวแบบ
สปอร์ตแฟชั่น
สปอร์ตแฟชั่น
เป็นแบบ athleisure นะคะ ต้องบอกว่าสไตล์การแต่งตัวแบบ athleisure เนี่ยเติบโตมากๆ
อืม
โดยเฉพาะในยุคนี้โควิด -19
ถูกต้อง
มันสะดวกสบาย
ใช่ครับผม
นี่คือช่วงแรกที่เราจะคุยกันนะคะสำหรับช่วงรู้ไปหมด
ใช่ครับ
เริ่มต้นเลยค่ะ มาที่เรื่องแฟชั่นอันนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าสมัยนี้เอาจริงๆนะกันลองสังเกตสิกันต้องสังเกตอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าคนที่แต่งตัวแนวเนี้ยเขาจะค่อนข้างเปิดเผยผิว
อ่า หมายถึงพี่เหรอ
ไม่หมายถึงกันน่าจะมองแบบสาวๆทั่วไป
อ๋อใช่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  ชอบนะ ในยุคนี้ที่คนที่เขาชอบแต่งตัวแบบ
ชอบไหม
เขาเรียกว่าสะดวกสบายเวลาไปทำงานหรือว่าไปออกกำลังกายต่างๆก็จะสังเกตอย่างพี่เดียก็ชอบแต่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ ชอบแต่งเพราะว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสื้อผ้าออกกำลังกายเยอะมากๆ
อืม
sport bra กางเกงเลกกิ้งกางเกงวิ่งหรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีเยอะมากๆกางเกงวอร์มอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ
บางวันอ่ะนึกอะไรไม่ออกก็คือหยิบกางเกงวอร์มมาใส่ sport bra ตัวหนึ่งแล้วก็แจ็คเก็ตสวมเลย
อ่า มันสะดวกนะ
มันสะดวกมากเพราะสมมติว่าอ่ะตอนเย็นไปออกกำลังกายต่อใช่ป่ะถอดแจ็คเก็ตออก
ได้เลย
เป็น sport bra กับกางเกงวอร์มก็คือจบ
อันนี้เขาเรียกว่าการแต่งตัวแบบ athleisure ใช่ไหมครับ
Athleisure ค่ะมันจริงๆอ่ะมันก็เอาสองคำมาผสมกันนะคะนั่นก็คือ
อืม ครับ
athlete ก็คือนักกีฬา
อืม
กับ leisure ค่ะก็คือเหมือน leisure มันเรื่องของแบบไม่รีบร้อนอ่ะสบายๆว่างๆอะไรแบบนี้พอเอาทั้งสองอย่างมาผสมกันมันก็เลยเหมือนเป็นแนวกีฬาที่มันแบบเสื้อผ้าแนวกีฬาที่มันก็ยังดูสบาย
ครับ อืม
อยู่ในชีวิตประจำวันได้ไปไหนก็ได้
ไปทำงานก็ได้ ไปออกกำลังกายก็ได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ายอดการจำหน่ายเสื้อผ้าแนวเนี้ยสูงมากๆเขาบอกว่ายอดขายเนี่ยพุ่งเป็นจรวดเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนเนี่ยเขาออกจากบ้าน
ค่ะ
ได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็คือจะแบบเน้นแต่งตัวที่ดูสบายอยู่กับบ้านได้
ใช่
หรือว่าไปออกกำลังกายที่แบบมันสบายกับตัวเองได้
นักการตลาดวิเคราะห์ถึงเหตุผลคนนิยมแต่งตัวแบบ athleisure ในช่วงโควิด -19 กันมาก เพราะในยามที่ชีวิตยากลำบาก หน้ากากก็ต้องสวม ใช้ชีวิตแบบ social distancing ไปไหนก็ต้องระแวดระวังว่าจะติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่ สิ่งที่ช่วยให้ชีวิตผ่อนคลายสบายๆได้บ้างก็คือการแต่งตัวตามสบายสไตล์ athleisure หรือที่มีคนกล่าวว่า comfort in uncomfortable times หรือความสบายสบายในช่วงเวลาที่ไม่สะดวกสบาย ประกอบกับการที่คน work from home กันมากขึ้น เสื้อผ้าที่สวมจึงเน้นความสะดวกสบาย จะออกไปซื้อของนอกบ้านเดี๋ยวเดียวก็สวมหมวกสวมเสื้อแจ็คเก็ตทับหนึ่งตัวก็ออกจากบ้านได้ทันที ซื้อของเสร็จจะไปออกกำลังกายต่อ ก็สวมชุดเดิมได้ไม่ต้องเปลี่ยน จึงทำให้ยอดขายชุดกีฬาแบรนด์ดังหลายแบรนด์ยังขายได้ดีในช่วงโควิด -19 โดยเฉพาะขายทางออนไลน์ ไม่ลดฮวบฮาบแบบเสื้อผ้าทั่วไปหลายๆแบรนด์ ทำให้ช่วงโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกายอดขายเสื้อผ้าเฉลี่ยลดลงถึง 40% แต่เสื้อผ้าแนว athleisure ยอดขายกลับสูงขึ้น ยอดขายกางเกงเล่นโยคะที่รัดรูป เหมาะกับการเคลื่อนไหวทำงานบ้านไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย หรือจะสวมออกนอกบ้านก็ได้ มียอดขายสูงขึ้น กางเกงวอร์มซึ่งเป็นกางเกงกีฬาแบบหลวมๆสบายๆ ก็มียอดขายเพิ่มขึ้นมากเช่นกันในช่วงโควิด -19 ในขณะที่ยอดขายกางเกงยีนกลับลดลงเพราะการซื้อกางเกงยีนออนไลน์ให้พอดีตัวเป็นเรื่องยากคนจึงไม่นิยมซื้อออนไลน์กางเกงยีนต้องลองสวมจึงจะทราบว่าทรงและความยาวถูกใจไหม นอกจากนี้กางเกงยีนก็ไม่เหมาะกับการสวมในการ work from home เพราะจะนั่งจะนอนก็ไม่สบายตัว ความนิยมของการแต่งกายสไตล์ athleisure ทำให้กางเกงกีฬาเช่นกางเกงโยคะ กางเกงวอร์มกางเกงขาสั้น มียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของธุรกิจกางเกงยีน ช่วงหน้ามาติดตามกันว่ายอดขายเสื้อผ้าสไตล์ athleisure มียอดขายกี่หมื่นล้าน แล้วทำไมเสื้อผ้าสไตล์ athleisure จึงทำให้คนมาดูดไขมันกันมากขึ้น